สวัสดีค่ะ <laughs> ตอนนี้ยายก็ลงมาข้างล่างนะคะ ยายลงมาข้างล่าง มาถ่ายคลิปให้ดูค่ะ ตอนนี้ลบสิบนะคะ ลบสิบเมื่อคืนเขาก็ไปดูไอ้นั่นกัน แต่ยายไม่ได้ดู ยายมัวแต่หนาวอยู่ในบ้าน ดูแสงเหนือกันค่ะ ดูแสงเหนือกัน นี่ เห็นไหมคะ เดี๋ยวยาย ต้นไม้เป็นหัวงอกหมดเลย <laughs> ต้นไม้หัวงอกหมดเลย เห็นไหมคะ ขาวโพลนหมดเลยค่ะ ขาวหมดเลยค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวยายจะไปเลาะไป นู่นเรื่อยเลยแหละ เห็นไหมคะ โอ้ มีคนเดินขึ้นไปด้วย หายายจะเดินไหวไหมเนี่ย เดินมันเดินไหวอะค่ะ แต่ถ้ามาถ่ายต้นไม้ขาวๆให้ดูดีกว่า หิมะจับ นะคะ เพราะมันติดลบมันก็จะเป็นหิมะจับแบบนี้ค่ะ ยายก็จะไปของยายเรื่อยๆ ไปตรง ที่แบบว่า ที่เขานั่นหมา อืม เห็นไหมคะ กา เยอะแยะเลย นี่ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ไม่ดีเลย กำลังฟังอะไรอยู่ดีๆก็ไป เปลี่ยนยังไงก็ไม่รู้ เดี๋ยวยาย จะค่อยๆเดินนะคะ อย่างนี้มันไว้ใจไม่ได้นะคะ ลื่นนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ เขาเอาหินมาโรย เดี๋ยวยายเดินฝั่งนี้ก่อน ลื่นค่ะ เดินไวไม่ได้ เพราะข้างล่างมันจะเป็นน้ำแข็งหมดค่ะ นี่ เห็นไหมคะ รองเท้ายาย ยายก็ไม่ได้เอาที่สวมนั่นมาด้วย ที่เกาะหิมะ นี่บนเขาที่ยายเคยขึ้นไป ตรงที่ยายมาทำคลิปให้ดู อืม ดูต้นไม้ดิค่ะ หิมะจับขาว อันนี้ยังน้อยนะคะ นี่ยังน้อยค่ะ อันนี้ยังน้อยค่ะ นี่ยังน้อยนะคะ มันจะต้องมีตกอีก มีนั่นอีกค่ะ หิมะ นี่ค่ะ กาก็ไม่กินอะไร อืม นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวยายขอทำไอ้นี่แป๊บ <laughs> เดี๋ยวนะคะ หมุนหน่อย <laughs> นี่ค่ะ นี่เด็กๆมาเล่นนะคะ เนี่ยเขาจะมาเล่นไอ้แบบสไลเดอร์อะไรนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ต้นไม้ขาวหมดเลยนะคะ เห็นไหม หิมะจับ ยายก็จะ ยายเคยมาถ่ายนะคะ ช่วงเย็นๆ ที่แบบเนี้ย ดวง ดวงอาทิตย์จะตกอย่างเงี้ยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ ถ่ายคลิป ยายถ่ายคลิปเอาไว้ เนี่ยค่ะ นี่ ที่ยายมาเดินที่แบบว่าฉัน นั่นน่ะที่เขาเล่นเปตองเล่นอะไรกันนะคะ ตรงนี้เห็นว่า ตอนนี้ขาวไปหมดเลย ขาวไปหมดเลยค่ะ คลิปเมื่อกี้ก็กลับหัวกลับหางหน่อยนะคะ คลิปนี้ค่ะ คลิปแรก ยายว่าคงเอาไม่เยอะ อืม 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 จะไปทางไหนดี อยากจะเดินถ่ายไปให้ทั่ว ถ้าไปทางนี้ก็ลงไปทะเลก็ได้ค่ะ ลงไปถ่ายตรงทะเลก็ได้ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันทางมันไปง่ายไหม มันไม่ใช่ไปง่ายอะไรนะคะ ว่าดูเขาเอาอะไรลาดหรือเปล่า เอาก้อนกรวดแบบเนี้ย เอาไปลาดหรือเปล่า ถ้าก้อนกรวดเอาไปลาดมันก็เดินได้ง่ายหน่อยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ที่กรงหมาที่ยายเดินผ่านบ่อยๆ เขาจะเอาหมามา เขาที่นี่เขาจะมีสถานที่ให้แบบว่า เอาสุนัขมาปล่อยวิ่งออกกำลังกายนอกจากอยู่ในบ้านนะคะ ตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เขาจะกั้นไว้ให้เป็นล็อกๆล็อกๆเลย ถ้าใครไม่อยากเดินนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้นไม้ ขาวไปหมดแล้วนะคะ ไม่เห็นดวงอาทิตย์เลย อืม นี่ไงโบสถ์ ยายมาอีกข้างหนึ่งค่ะ ยายมาอีกด้านหนึ่งนะคะ มาอีกด้านหนึ่งของโบสถ์ค่ะ นี่ค่ะ ยายออกมาเมื่อกี้ก็สิบสามนาฬิกา สิบสาม ก็ประมาณบ่ายสองโมงนะคะ นี่ค่ะ เอานะคะ เอาแค่นี้ค่ะ ยายขอ จบคลิป เอาแค่เอาสิบนาทีเหรอ หึ เก้านาทีหรือสิบนาที เอาสิบนาทีก็ได้เนาะ ถ่ายให้ดูไป ว่าตรงเนี้ย ตอนไม่มีอะไรแล้วมันจะแบบ มันจะนั่นมากเลย เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวยายพอจบคลิปนี้เดี๋ยวยายจะถ่ายภาพสักคลิปหนึ่ง จะถ่ายภาพยาย เนี่ยค่ะ ยายก็อยากถ่ายนะคะอยากถ่าย โอเคนะคะยายขอแค่สิบนาทีก็พอค่ะคลิปนี้สวัสดีนะคะ